สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง การแปลงเลขฐานแปดเป็นฐานสิบนะครับ การแปลงเลขฐานแปดเป็นฐานสิบทำได้โดยหนึ่งนะครับ แปลงเลขฐานสองเป็นแปลงเป็นเลขฐานสองก่อนนะครับ ด้วยการกำหนดเลขประจำหลักนะครับ โดยการแทนเริ่มจากขวาสุดหลักหน่วยให้เป็นสองยกกำลังศูนย์นะครับ หรือหนึ่งหลักถัดมาทางซ้ายให้ค่าเป็นสองยกกำลังหนึ่งหรือสองหลักถัดไปอีกให้เป็นสองยกกำลังสองหรือสี่และเพิ่มหลักของสองไปเรื่อยๆตามลำดับนะครับสองคูณค่าประจำหลัก นำค่าในแต่ละหลักของเลขฐานสองคูณกับค่าประจำหลักของมัน แล้วก็บวกผลลัพธ์นะครับ แล้วนำผลลัพธ์ที่ได้ มา รวมกันก็จะได้ ตัวเลขฐานสิบนะครับผม โดยตารางเราจะมีตารางเทียบบิตฐานแปดกับฐานสองให้นะครับ โดยการเทียบบิตตรงนี้เนี่ยมาจากหนึ่งสมมตินะครับสมมติว่าเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์ก็จะเท่ากับหนึ่งก็จะตรงกับเลขหนึ่งของเลขฐานแปดนะครับเจ็ดก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เจ็ดนะครับก็จะเป็นสี่ก็จะเป็น x แต่ x ตัวที่ทางซ้ายมือสุดเนี่ยจะเป็นสี่นะครับ x กลางจะเป็นสอง x ซ้ายสุดจะเป็นหนึ่งนะครับ เมื่อรวมกันจะได้เจ็ดพอดีนะครับ เราก็สามารถเทียบได้ตามนี้เลยนะครับ การแปลงเลขฐานสิบเป็นฐานแปดนะครับ ตัวอย่างครับแปลงห้าห้าสองฐานแปดเนี่ยเป็นฐานสิบ โดยเราจะนำห้าห้าสองเนี่ยมาแปลง เป็นเลขฐานสองก่อนนะครับ แล้วค่อยแปลงมาเป็นเลขฐานสิบนะครับ ด้วยการไปคำนวณกับค่าประจำหลักนะครับ ด้วยการใช้บิต ก็คือ ถ้าเรามานำมาแปลงแล้วเราจะได้เป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง โดยการแปลงนี้เนี่ยเราจะต้องแปลงจากทางขวามือเริ่มที่ขวามือมาทางซ้ายมือนะครับ สมมติว่า สมมติถ้าถ้าเห็นเนี่ยครับถ้าเราก็จะ ตามตารางได้ครับ เราก็จะเห็นว่าตารางเนี่ยถ้ามีศูนย์อยู่ข้างหน้าเราก็ตัดทิ้งไปแล้วก็ ไม่ต้องสนใจมันนะครับ ไม่สิเราต้องใส่ศูนย์ เข้าไปนะครับ อันนี้สำคัญ อย่าลืมนะว่าเลขมันจะเพี้ยนได้นะครับอันนี้สำคัญนะจะจะจะทีนี้เราจะไปฐานสิบนะครับ ด้วยการ กำหนดค่าตามตามนี้เลยครับ ก็คือสมมติหนึ่งตรงกับสองห้าหกหรือว่าจะนำสองห้าหกเนี่ยมาบวกนะครับ มันก็จะตรงกับสองห้าหกบวกหกสิบสี่บวกสามสิบสองบวกแปด บวกสองก็จะได้สามหกสองฐานสิบนะครับ ก็ขอบคุณที่ตั้งใจรับฟังครับผม